คำถามนี้นะคะเป็นคำถามที่ครูถูกถามมาเยอะมากเลย เหล่าบรรดาลูกๆนะคะเราถูกสอนกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเราต้องกตัญญูกับพ่อแม่นะ เด็กที่อกตัญญู มันผิดนะมันบาปนะอย่างนู้นอย่างนี้มากมายใช่ไหมคะทีเนี้ย เราเองอะค่ะบางคนเนี่ยก็ต้องอยู่ในบ้านที่ เขารู้สึกว่าเขาถูกกดดันหรือเขาอึดอัดนะคะอย่างในเคสที่ส่งมาปรึกษาครูเนี่ยเขาถามว่าทำยังไงดี เขาเนี่ยนะคะลองฟังดีๆนะคะเดี๋ยวครูจะพูดในสิ่งที่เขาแชร์มาแล้วลองฟังดีๆว่าเขามีกรอบความเชื่ออะไรนะคะเขาบอกว่า ทำยังไงดีครับผมเนี่ย เป็นลูกคนกลาง แล้วผมก็ไม่มีความสุขเลย ที่ผมพบตัวผมเนี่ยเป็นลูกคนกลางผมก็เลยไม่ได้สนิทกับพ่อกับแม่มากนักแล้วผมก็ทำอะไรด้วยตัวเองมาตั้งแต่เด็กอยู่โรงเรียนก็เข้ามาเรียนในกรุงเทพเรียนเสร็จก็ไปเรียนต่อต่างประเทศพอไปเรียนต่อต่างประเทศเสร็จกลับมาพ่อแม่ก็จะมาบังคับให้ผมมาทำงานกับเขาแล้วผมก็รู้สึกว่ามันไม่มีอิสระในการตัดสินใจเลยผมอยากที่จะออกมาใช้ชีวิตของผมจนทะเลาะกันบ้านแตกครั้งหนึ่งแล้วก็ผมก็ได้โอกาสได้เวลามา1ปีพอได้1ปีปุ๊บพ่อก็จะโทรเข้ามาแล้วก็บอกว่า ทำไมถึงไม่กลับมาเนี่ยพ่อก็แก่มากแล้วก็กดดันผมอีกทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องกลับไปผมต้องทำยังไงดีระหว่างคำว่ากตัญญูกับอิสระ ใครที่มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้บ้างไหมคะที่รู้สึกว่าบางคนจะเป็นในลักษณะที่อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ 100% แต่ ทำยังไงดีอ่ะพ่อแม่หนู negative มากเลยครูง้อพ่อแม่หนูชอบพูดให้หนูรู้สึกหมองในจิตมากๆเลยแล้วหนูครูบอกว่าให้เรา เลือกที่จะเราอยู่กับคนที่ทำให้เรารู้สึกเบิกบาน ครูบอกว่าให้เรามองโลกในแง่ดีแต่หนูอยากมองแง่ดีมากเลยแต่ว่าทำไมเขาเป็นแบบนี้ สิ่งหนึ่งนะคะที่เราได้ทำงานกันมาตั้งแต่ตอนช่วง2เดือนแรก คือการที่เราอะค่ะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อความสุขและทุกข์ของตัวเองนั้นไม่ว่าใครเขาจะเป็นคนที่พูดจาเนกาทีฟอย่างไร เรา ไม่เกี่ยวนี่เขาพูดใช่ไหมคะเหมือนกับวันนี้มีคนมาบอกว่า อ่ะ รับ อุจจาระนี้ไป เธอรับอุจจาระนี้ไปสิแล้วเราก็มันเป็นหน้าที่ของเราไหมที่เราต้องยื่นมือเอาไปรับอุจจาระแล้วก็บอกค่ะรับมาแล้วค่ะถูกไหมคะเขายื่นเราไม่รับเสีย มันไม่เป็นของเรามือเรายังสะอาดเหมือนเดิมอยู่คนที่สกปรกที่ถือของสกปรกมันก็สกปรกอยู่ที่มือเขาฉะนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือไม่ว่าจะเป็นคนในที่ทำงานถ้าสิ่งแวดล้อมของเรามันไม่ดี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 เราไม่รับเสียนะคะความสุขอิสระมันเกิดขึ้นในตัวของเราได้นี่เวลาที่เราไม่รับทำยังไงนะ ข้อที่1อ่านในเคสแรกก่อนนะคะในเคสที่ในกรณีที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ใช่อ่ะ ข้อที่1เลยเราถามก่อนว่า เราอยู่ตรงนี้ เพื่ออะไร นะคะ ในชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่ได้มี สิ่งเดียวว่าโอ้เป้าหมายของฉันคือเรื่องการงานอย่างเดียวมันมีมิติอื่นๆด้วยอย่างคนบางคนบอกว่า ผมไม่รู้จะ ทำยังไงดีผมอยากทำสิ่งที่ผมรักแต่ถ้าผมทำสิ่งที่ผมรักพ่อแม่ก็จะเสียใจ ผมต้องเลือก ในชีวิตเราค่ะมันไม่ได้เป็นซ้ายหรือขวาแค่นั้นเราอะค่ะต้องดูว่าอะไรที่สำคัญในชีวิตของเราอย่างที่ครูบอกค่ะอย่างในขั้นตอนของการทำ passion test ของครูเนี่ยครูจะบอกให้คนเห็นเลยว่ามิติมันมีมากมายแล้วเราเลือก top 5 มาพอเราเลือก top 5 มาว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยพ่อแม่เป็น1ใน5หรือเปล่า ถ้าพ่อแม่เป็น1ใน5แล้วงานก็เป็น1ใน5นั่นแปลว่าคุณนะคะจะต้องเลือกงานที่ทำอย่างไรแล้วคุณยังรู้สึกที่คุณจะได้ดูแลเขาอยู่เพราะถ้าเกิดพ่อแม่เป็น1ใน5แต่คุณเลือกงานอย่างเดียวแล้วคุณทิ้งพ่อแม่สุดท้ายคุณจะเจ็บปวดเอง คุณจะเจ็บปวดเองนะคะแต่ถ้าวันนี้ พ่อแม่คือหนึ่งในนั้นด้วยแล้วงานก็คือหนึ่งในนั้นเราลองดูซิมีงานไหนที่จะทำให้ท่านรู้สึกมั่นคงปลอดภัยตัวท่านนะคะที่เราจะสามารถทำให้ท่านรู้สึกสบายใจได้ในระยะยาววันนี้ท่านอาจจะไม่สบายใจหรอกคุณมีวิธีพูดแบบไหนที่จะทำให้ท่านรู้สึกสบายใจแต่คุณมั่นใจเลยไอ้ทางที่คุณไปเนี่ยมันจะทำให้คุณมั่นคงแต่ถ้าทางไปยังไม่มั่นคงงานปัจจุบันมั่นคงกว่าคุณก็สามารถที่จะทำงานปัจจุบันอยู่แล้วก็ฝึกซ้อมไอ้งานที่คุณอยากทำทีละนิดทีละนิดอย่าโดดผาค่ะอย่าโดดผาว่างั้นฉันทิ้งตรงนี้เลยไม่ค่ะเอาไอ้ตัวมั่นคงเนี่ยเพื่อให้พ่อแม่เราสบายใจด้วยเพราะพ่อแม่ก็คือหนึ่งใน passion ของเราถูกไหมคะแล้วเราจากนั้นเราก็ค่อยไปฝึกงานที่เราอยากทำทีละนิดทีละนิดจนตรงนั้นค่อยๆมั่นคงขึ้นเราค่อยๆให้ตรงนั้นมากขึ้นและไอ้งานประจำค่อยๆลดลงตรงนั้นมากขึ้นจนตรงนี้มั่นคงปุ๊บพ่อแม่สบายใจแล้วเห็นไหมคะเราสามารถทำหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันเพื่อตอบสนองสิ่งที่เราให้คุณค่าในชีวิตได้ ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่ในบ้านหลังนั้นเรารู้ละเป้าหมายหนึ่งในนั้นพ่อแม่ก็คือเป็นส่วนสำคัญนั้นถ้าเกิดคุณทิ้งเขามาเลยเนี่ยคุณก็จะรู้สึกเกลียดตัวเองใช่ไหม นั้นเราจะทำอย่างไรคนบางคนอยู่ในบ้านคำว่าอิสระเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในงานที่มีลักษณะเป็นกงสีหรืออยู่ในบ้านที่พ่อแม่อยู่ด้วยกัน คนทุกคนสามารถเป็นอิสระได้และไม่เป็นอิสระได้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมค่ะ ขึ้นอยู่กับกรอบความคิดนั้น อย่างพี่ชายครูเงาะเนี่ยพี่ชายครูเงาะก็อยู่ในบ้านที่ภรรยาเขาก็อยู่ด้วยแล้วก็คุณแม่ครูก็อยู่ด้วยทำไมเขาไม่เห็นรู้สึกว่าขาดอิสระเลย เขาก็ยังมีพื้นที่ของเขาถูกไหมคะนั้นเขาก็สามารถใช้พื้นที่ของเขามีเขาดูแลคุณแม่คุณแม่ก็ดูแลเขาด้วย มันมีจุดที่มันเป็นจุดเชื่อมหรือจุดพอดีของเราเราต้องหาก่อนเพราะคนบางคนบางทีเหมาไปเลยการอยู่บ้านกับพ่อแม่เท่ากับไม่อิสระ จริงเหรอ ถูกไหมคะแล้วทำไมตอนเด็กๆเรารู้สึกอิสระ อ๋อก็พ่อแม่ชอบมาบังคับเรานู่นนี่จำที่ครูบอกในอันก่อนหน้านี้ได้ไหมคะว่าไม่มีใครบังคับเราได้หรอกค่ะถ้าเราไม่อนุญาตการที่เขามาบังคับเราแปลว่าเรายังไม่มั่นคงในสิ่งที่เราจะเลือกสมมติหนูอยากเป็นนักร้องแล้วพ่อแม่ให้หนูทำงานกงสีเขาก็ชอบบังคับให้หนูมาทำงานกงสีทั้งที่หนูอยากไปเป็นนักร้องถามหน่อยว่าความรู้สึกที่หนู อยากไปเป็นนักร้องหนูชัวร์กับมันมากแค่ไหน หนูมั่นใจ 100% ไหมถ้าหนูยังรู้สึกไม่มั่นใจแปลว่าไอ้ตัวนั้นแหละที่หนูต้องไปทำให้ตัวเองมั่นใจเพราะถ้าหนูยังไม่มั่นใจหนูก็จะทำให้พ่อแม่บังคับหนูได้เพราะตัวหนูไม่มีอะไรที่จะไปสู้ท่านได้ในแง่ของเหตุผลถูกไหมคะแล้วหนูก็จะกลายเป็นว่าหงุดหงิดจังเลยฉันถูกบังคับฉันไม่มีอิสระภาพแต่จริงๆอิสรภาพมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเขาค่ะมันเกิดขึ้นจากการที่เราอ่ะไม่เห็นว่าสิ่งที่เราต้องการทำอ่ะมันมั่นคงในจิตใจของเราขนาดไหนฉะนั้นถ้าวันนี้เราคุยกับท่านอย่างเป็นเหตุเป็นผลเลยแม่ขาอย่างนี้นะเดี๋ยวหนูก็ทำกงสีไปเนี่ยแหละหนูจะแบ่งเวลาเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ลดเวลาเล่นมือถือลงไปเพิ่มไปฝึกซ้อมร้องเพลงลองมีงานตรงไหนไปประกวดเขาไม่ได้ประกวดทั้ง ปีนึงมีกี่วันในงานประกวดถูกไหมคะเราก็สามารถแบ่งเวลาไปทำได้ถ้าเรารู้ว่าเราทำได้ดีเราสามารถทำคลิปร้องเพลงเห็นไหมน้องพลอยชมพูก็เกิดมาจากอะไรก็ทำคลิปถูกไหมพอเขาทำได้คนฟังเขาเขาก็ได้ทำสิ่งที่เขารักด้วยแล้วมันก็ทำมาเป็นอาชีพหลักจนถึงปัจจุบันนี้อิสรภาพเกิดจากการที่เราเลือกลงมือทำและรับผิดชอบค่ะนั้น เหมือนกันค่ะนั้นวันนี้ค่ะคุณจะอยู่ทำงานข้างนอกแล้วคุณบอกว่าทำงานข้างนอกเท่ากับอิสรภาพ คนนะคะถ้าจิตมันคิดว่ามันไม่มีอิสรภาพอะค่ะมันก็จะสามารถเห็นสิ่งต่างๆที่ควบคุมเราได้ทั้งนั้นมันมีเงื่อนไขไปหมดแล้วค่ะเนี่ยฉันจะคิดเนี่ยเจ้านายไม่ให้ฉันคิด หรือแม้กระทั่งคุณเป็นเจ้านายตัวเองฉันอยากทำเงี้ยแต่การตลาดเขาบอกว่ามันไม่ควรเป็นแบบนี้ ฉันอยากทำตลาดแบบนี้แต่ว่าคนส่วนใหญ่ชอบเสพแบบนี้มันมีข้อจำกัดทั้งนั้นแหละค่ะ มันไม่มีอิสรภาพหรอกถ้าคุณไม่เห็นว่าคุณเป็นผู้เลือกได้ ฉะนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในบ้านของคุณหรือทำงานบริษัทหรือทำงานส่วนตัวมันจะสร้างอิสรภาพได้ก็ต่อเมื่อคุณสร้างได้จากใจของคุณคุณต้องเห็นได้ก่อนว่าการไปอยู่ในบ้าน คุณที่เชื่อว่าก็เพราะผมเป็นลูกคนกลางผมเลยไม่ค่อยสนิทกับใคร นั่นแปลว่าอะไรคะแปลว่าคุณต้องสนิทก่อนใช่ไหม คุณถึงจะทำงานกับคนในครอบครัวได้คุณกำลังมีความเชื่อที่ล็อกตัวเองแล้วนะว่าฉันต้องสนิทก่อนฉันถึงต้องทำงานได้คุณยังมีความเชื่อที่ล็อกอีกว่าการเป็นลูกคนกลางนั้นน่ะทำให้คุณห่างจากคนอื่นๆในครอบครัว ลองคิดลองดูซิว่าจริงไหม วันที่พ่อแม่โทรมาอยากให้ลูกกลับอยากให้ลูกกลับ ใครกันแน่ที่ห่างถูกไหมคะเราอ่ะเป็นคนพาตัวเองให้ห่างออกมานะแล้วเรากลัวเจ็บอ่ะเราอาจจะเคยเห็นพี่น้องเราสนิทกับพ่อกับแม่งั้นฉันเป็นคนกลางฉันฉีกตัวออกมาก่อนฉันจะได้ไม่เจ็บนะฉันก็เลยทำตัวห่างแล้วก็เข้าใจว่าเนี่ยก็ฉันห่างกับพวกเธอแต่จริงๆคุณห่างเพราะว่าคุณแค่ไม่อยากเจ็บเพราะว่าคุณกลัวว่าคุณจะไม่เป็นที่รักเหมือนกับพี่กับน้องหรือเปล่า ถูกไหมแต่ถ้าวันนี้คุณลองมองดูดีๆสิว่า ความรักที่ท่านมีให้กับคุณมันห่างจริงๆหรอถ้าห่างจริงๆท่านไม่แคร์หรอกว่าคุณจะอยู่ตรงไหนในโลกถูกไหมคะงั้น ถ้าวันนี้คุณปรับมุมมองที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ belong ไม่เป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวไม่เป็นส่วนหนึ่งกับพ่อกับแม่แล้วมองเห็นในมุมมองใหม่ที่ว่า ถ้าคุณไม่เป็นส่วนหนึ่งท่านไม่โทรหาคุณท่านไม่อยากให้คุณถ้าท่านไม่เห็นว่าคุณเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ประสบความสำเร็จท่านไม่ขอให้คุณมาช่วยหรอกค่ะนั่นแปลว่าท่านรักคุณเชื่อใจคุณไว้ใจคุณท่านถึงติดต่อแล้วติดต่อเล่าให้คุณกลับไปช่วยงานท่านทีนี้พอคุณกลับไปช่วยงานท่านคุณบอกว่าคุณตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ถามจริงๆว่าในโลกใบนี้นะต่อให้คุณทำงานบริษัทใหญ่หรือบริษัทเล็ก คุณเป็นคนเดียวที่ ประคองอำนาจการตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จจริงหรือ ถูกไหมคะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยเรามีองค์ประกอบมากมายในการใช้ตัดสินแต่ทำไมเรายอมหัวหน้าแต่ทำไมเราไม่ยอมพ่อหรือแม่เพราะจริงๆเรามีอะไรบางอย่างขวางมีความเชื่อบางอย่างขวาง ที่เราจะมีกับพ่อแม่หรือเปล่าเราต้องกลับมาดูตัวเองตรงนี้ดีๆนะคะ งั้นพอเรารู้แล้วว่า เฮ้ยจริงๆเราอาจจะมีอคติหรือเปล่าอันนี้อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะครูยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ เราก็เลยปิดตรงนี้เลยว่าเนี่ยคือคำสั่งของพ่อแม่ฉันเลยปิดแต่ถ้าเป็นคำสั่งของเจ้านายดูมีเหตุผล หรือเปล่านะคะงั้นถ้าเกิดสมมุติวันนี้เราลองมองว่ายกตำแหน่งนะอย่าไปใส่หัวโขนที่มันสลับกันมั่วซั่วว่าทำงานแล้วนี่คือหัวของพ่อหัวของแม่ลองยกหัวนี้ออกแล้วยกเป็นหัวของเจ้านายนะคะเพราะคุณมาทำงานบริษัทเนี่ยคุณก็มีเจ้านายเหมือนกันถูกไหมคะหรือต่อให้คุณเป็นเจ้าของบริษัทลูกค้าคุณก็คือเจ้านายคุณอยู่ดี <laughs> ถูกป่ะคะคุณลองมองใหม่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่ในหัวโขนของคำว่าเจ้านายแล้วลองฟังเหตุผลของท่านดูเหมือนกับที่คุณให้ความเคารพกับเจ้านายที่บริษัทที่คุณทำอยู่ที่กรุงเทพแล้วลองฟังเหตุผลของท่านว่าไหนเหตุผลนี้เป็นยังไงถ้ามันไม่ใช่เรามีเหตุผลที่ดีกว่าไหมแม่ลองฟังอันนี้นะอันนี้ขอผมลองได้ไหมเห็นไหมคะพอคุณมีทางเลือกแทนที่คุณจะแบบเขาบังคับหงุดหงิดต้องทำตามอันนั้นคุณรู้สึกคุณไม่มีทางเลือกคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณไม่มีอิสระแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านบอกมาแล้วคุณบอกว่า อ่ะงั้นเรามาตั้งกฎกติการ่วมกันนะผมกลับมาผมขออิสรภาพในการทำงานแบบนี้คือหนึ่งคุณต้องไม่ดื้อด้วยไม่ใช่แบบผมจะตัดสินใจเองคุณต้องไม่ลืมใน ประสบการณ์หรือความสำเร็จที่ท่าน ข้ามน้ำข้ามทะเลผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยนะสิ่งนั้นน่ะมันจะทำให้เราลดตัวลดตนอีโก้ของเราให้มันเบาบางลงได้ถูกไหมคะเราฟังท่านเหตุผลนี้อ๋ออันนี้แต่อันนี้มันเก่าแล้วนะเอาหาหลักฐานมาให้ท่านดูว่าเนี่ยมีบริษัทนี้เขาแบบนี้นะเขาทำแบบนี้นะพ่อนะเขาทำแล้วมันสำเร็จขอผมลองทำสัก6 เดือนได้ไหมให้ผมได้ลองพิสูจน์นะผมรู้ถ้าพ่ออยากให้ผมมาแสดงว่าพ่อเชื่อใจผมใช่ไหม ขอให้ผมได้ทดลองได้ไหมพ่อนะคะก็ลองคุยกันดูนะคุณกลับไปอยู่ที่บ้าน นะคะคุณก็มีห้องส่วนตัวของคุณคงไม่ได้นอนกันพ่อแม่ลูกนอนซ้ายขวามองหน้ากันอย่างนี้คงไม่ใช่ถูกไหมคะอิสรภาพเกิดขึ้นได้ในทุกที่ที่คุณอยู่ค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเราไปให้ความหมายอะไรกับมันบ้านเท่ากับคุกนะการกลับบ้านคือจึงกลายเป็นทรมานอย่างนี้เป็นต้นนั้นถ้าเกิดสมมุติวันนี้ คุณจะไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วคุณพ่อคุณแม่ของคุณอันนี้ในเคสของการทำงานนะครับจบไปแล้วในเคสของในชีวิตจริงถ้าพ่อแม่ของเราเป็นพวกแบบกดขี่ด่าลูกทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดี ทำร้าย พูดด้วยเหตุผลแล้วท่านไม่ฟังจริงๆเลยเราใช้เหตุผลแล้วเรามั่นคงแล้วท่านไม่ฟังจริงๆนะคะเราก็มีสิทธิ์ นะคะที่เราจะย้ายไปอยู่ในที่ที่เราสามารถกลับมาดูแลท่านได้ โดยที่ ไม่ได้แปลว่าเราอกตัญญูการที่เราย้ายออกจากบ้านครูง้อก็ไม่ได้อยู่บ้านกับคุณแม่ก็ไม่ได้แปลว่าครูอกตัญญูคุณแม่ก็รับรู้ถึงความรักที่ครูมีให้กับท่านครูก็รับรู้ถึงความรักที่แม่มีให้กับครูฉะนั้น เราต้องมาดูกันว่าเราให้ความหมายของคำว่ากตัญญูว่าอย่างไร ถ้ากตัญญูแปลว่าต้องอยู่ด้วย100% ของชีวิตใช่จริงหรือเปล่านะคะถ้ากตัญญูแปลว่าต้องยอมแม้กระทั่งให้ท่านทำสิ่งที่ผิดเช่นท่านเอาเงินของเราไปเล่นการพนัน แล้วเราเอาเงินไปให้ท่านแล้วเรียกว่ากตัญญูอันนี้อาจจะไม่ได้เรียกว่ากตัญญูก็ได้ฉะนั้นนะคะเรามีวิธีกตัญญูคำว่ากตัญญูคืออะไรคือการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อท่านและตัวของเราเองในระยะยาว นะคะสิ่งใดถ้าทำไปแล้วแล้วเหมือนจะกตัญญูแต่ในระยะยาวท่านจะแย่แน่ๆอย่าทำค่ะอย่าทำจงบอกท่านให้รู้ว่าอย่างเช่นถ้าพ่อแม่เราเอาเงินไปแล้วไปเล่นการพนันแล้วก็ไปติดหนี้ไปสร้างหนี้สร้างสิน เราก็ต้องบอกท่านว่าแม่หนูรักแม่นะแม่พ่อหนูรักพ่อนะคะแต่ว่านะวันนี้สิ่งที่ เงินเนี้ยก้อนเหล่านี้แม่เอาไปเดี๋ยวแม่จะไปสร้างหนี้ขึ้นมาอีกแล้วมันจะสร้างบาดแผลที่เกิดขึ้นในอนาคตให้แม่อีกแล้วหนูก็จะไม่สามารถมาเยียวยาแม่ได้ตลอดเวลานั้นหนูจะช่วยในเรื่องอื่นแต่กูสร้างหนี้มาแล้วมึงต้องมาช่วยกูเราบอกว่าหนูสามารถช่วยหาอาหารดูแลในเรื่องทำให้แม่มีข้าวกินได้แต่ในเรื่องหนี้ที่แม่สร้างมาเนี่ยแม่จะต้องดูแลรับผิดชอบส่วนหนูหนูจะช่วยได้ในเท่าที่หนูช่วยได้หนูให้แม่ดูกันเลยเดือนนี้หนูได้เงินเดือน10,000สมมุตินะคะหนูได้เงินเดือน 10,000อาจจะสมมุติหนูได้เงินเดือน 50,000 นะคะหนูมีค่าใช้จ่ายอย่างนี้หนูลดค่าใช้จ่ายหนูมาละนะแม่ดูนะว่าหนูลดค่าใช้จ่ายถ้าหนูมีหนูต้องขึ้นรถขับรถไปเพราะมันไกลมากอันนี้หนูลดไม่ได้ บ้านหนูก็เลือกบ้านที่ในราคาที่หนูผ่อนได้เบ็ดเสร็จเนี่ย fixed cost หรือรายได้ประจำของหนูนะแม่นะมันประมาณ 20,000 สมมุตินะคะ 20,000 25,000 หนูแบ่งส่วนหนึ่งที่เหลืออีกครึ่งหนึ่ง 25,000 หนูแบ่งมาดูแลแม่เนี่ย 10,000 อีกที่เหลือเนี่ยหนูเอาไว้กินหนูเอาไว้ ลงทุนเพื่อที่ให้เงินมันงอกด้วยนะแม่นะอย่างนี้ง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 ี้เราก็ลองแบ่งให้มันเป็นเหตุเป็นผลแล้วเราก็ให้ท่านเนี่ยหนูให้แล้วมึงจะไปลงทุนอะไรมาให้กูก่อน ถ้าหนูไม่ลงทุนอันนี้หนูจะไม่มีเงินในระยะยาวแม่นะแม่ต้องทำแม่ทำแบบหนูสิทำแบบนี้สิทำแบบนี้สิช่วยกันเดี๋ยวหนูช่วยแม่นะเพราะถ้าแม่ไปเล่นแบบนี้หนูให้แม่ได้ทุกอย่างแต่หนูขอไม่สนับสนุนแม่เรื่องนี้หนูกลัวบาป ถ้าหนูสนับสนุนแม่เรื่องนี้หนูกลัวหนูบาปที่ทำให้แม่ต้องเดือดร้อนในอนาคตหนูไม่อยากบาปเรื่องนั้นหนูอยากให้แม่มีกินมีใช้มีสุข นะเขาจะด่าอะไรก็ได้ไม่เป็นไรเขาจะแช่งเรายังไม่เป็นไรเลยนะ สมมุติต่อให้เราแบบ เราตั้งใจด้วยจิตที่ดีเรามั่นคงว่าจิตเนี้ยเราจะทำให้แม่มีความสุขในระยะยาวจริงๆอะต่อให้เขาด่าขอให้มึงชิบหายเชื่อไหมจิตที่เราเมตตาจะเป็นเกราะคุ้มกันของเราทั้งหมดเพราะนี่ครูกำลังพูดถึงรูปแบบของความรักที่มันมีมากมายในชีวิตอะนึกออกไหมถ้าวันนี้เรามองด้วยเมตตาเราโหเมตตาสงสารแม่จังเลยอะแม่ไม่มีโอกาสได้รู้ในสิ่งที่เราได้รู้แม่เติบโตมากับความ เหมือนมีรูรั่วในหัวใจของแม่ แม่ไม่เคยได้ความรู้ที่ถูกต้องในการวางแผนชีวิตแม่ไม่เคยได้ความรักอันอบอุ่นจากรุ่น คุณตาคุณยายมาโหน่าสงสารแม่จังเลยหนูรักแม่นะหนูปรารถนาดีกับแม่นะหนูอยากให้แม่มีความสุขจังเลย จิตที่เมตตาจำไว้นะคะเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเมื่อจิตที่มีเมตตาจะเป็นเกราะคุ้มกันภัยจากสิ่งไม่ดีทั้งปวงค่ะต่อให้เขาด่าเราให้แสบแค่ไหนก็ตามสงสารจังเลยเมตตาจังเลย ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะคะไม่บาปนะคะตราบเท่าที่เราทำด้วยความปรารถนาดีกับแม่จริงๆนะคะช่วยเหลือท่านได้เท่าที่ช่วยเอามาดูซิเงิน ใครแม่เป็นหนี้ถ้าอยากจะช่วยแม่ชำระหนี้หนูจะช่วยชำระหนี้เก่าหนี้ที่สร้างขึ้นมาใหม่หนูไม่ช่วยแล้วนะนั่นแปลว่าแม่ทำตัวเองแล้วนะที่เก่าหนูถือว่าแม่พลาดหนูช่วยได้แล้วเราไม่ชำระผ่านแม่เราชำระผ่านคนนั้นเลย หนูแบ่งงั้นเงินของหนูหนูลดค่ากินลงไปอีกเพื่อที่จะช่วยแม่เราก็ดูแบ่งเอาแบบที่ เราสามารถรอดไปได้ด้วยกัน นะคะไม่ใช่โอ้แม่เจ๊งเราก็ต้องเจ๊งไปพร้อมกับแม่นั้นก็ไม่ใช่แล้วก็วางใจค่ะเวลาที่เราทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเราอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดก็ได้ถูกไหมคะเช่นเรา ปรารถนาดีกับเขาแต่เขายัง ไม่เลือกที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นเราต้องเข้าใจว่ามนุษย์เราทุกคนเรามีกรรมเป็นของตัวเองหน้าที่ของเราเมตตาท่านแล้วกรุณาช่วยเหลือท่านแล้วยินดีเมื่อท่านทำได้ดีแต่อย่าลืมอุเบกขาคือปล่อยวางค่ะปล่อยวางไม่ได้แปลว่าปล่อยปละละเลยแปลว่าปล่อยวางจิตปล่อยวางใจของเราให้เป็นกลางนะให้เรารู้สึกว่าเราทำดีที่สุดแล้วแม่ก็ตามใครก็ตามทุกคนเรามีกรรมเป็นของตัวเองวันนี้เราให้สิ่งที่ดีวันหนึ่งแม่จะ เข้าใจเมื่อไหร่ก็คือเมื่อนั้นวันนี้แม่ยังไม่เข้าใจก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นกรรมเก่าของแม่ก็ให้เราเข้าใจไว้เราทำเหตุปัจจุบันหรือกรรมปัจจุบันให้ดีเท่านั้นเองนะคะงั้นพอเราเห็นแบบนี้เราจะรู้สึกว่า ทุกอย่างมันควบคุมได้เนาะ ทุกอย่างมันจัดการได้ลองเอาไปใช้ดูนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ